ขอทราบความหมายของคำว่า สักกายทิฏฐิ
อืม
ศีลพัตตปามาส
อืม
อันนี้สังโยชน์ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็คำว่าสังขารในโหมดของขันธ์ห้าผมไม่เข้าใจความหมาย
เดี๋ยวอธิลานนะ สักกายทิฏฐิกัน
ครับ
สักกายทิฏฐิทิฏฐิคือความเห็นสักกายะสักกายันตะคือความถือว่าตัวตน ความเห็นที่ถือว่าตัวตน นั้นเนี่ยมันหมดไป มันไม่ใช่แค่รูปนะ เอาเวทนาไม่เห็นว่าเป็นตัวตนเหรอ ไม่เห็นสัญญาเป็นตัวตนเหรอ สังขารวิญญาณขันธ์ทั้งห้า นะขันธ์ทั้งห้า ความเห็นที่เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตน อันนี้คนเข้าใจผิดเยอะนะ อาตมาอยู่ในกลุ่มสายปฏิบัติมาเนี่ย 20-30 ปีเนี่ยรู้เลยว่าจุดนี้เข้าใจผิดกันเต็มเลยเข้าใจเคลื่อนจากพระศาสดาไป เข้าใจแคบแค่รูป นะ แต่จริงๆคือขันธ์ทั้งห้าทั้งก้อน แต่เป็นการละในส่วนของทิฏฐิคือความเห็น นะ เป็นอย่างนี้
หมายถึงขั้น ผิวเผินแล้วครับหรือว่าละแบบชัดเจนเด็ดขาด
ยังไง
คำว่าละสักกายทิฏฐินี่มันละ
โยมใช้ไมค์พูดจะได้ได้ยิน
คำว่าละสักกายทิฏฐินี่มันละแบบผิวเผินหรือว่าละแบบชัดเจนเด็ดขาดเลยสังโยชน์ตัว
เด็ดขาดในส่วนความเห็นเข้าใจความเห็นไหมทิฏฐิ
ความเห็น
ทิฏฐิทิฏฐิทิฏฐิ จำไว้ทิฏฐิคือความเห็น เป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ สมบูรณ์ด้วยความเห็น ความเห็นในความเป็นสักกายะหมดไป แต่สักกายะสักกายันตะยังไม่หมด หมดในส่วนความเห็นความเห็น <laughs> ตอกย้ำความเห็นนะ ความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนเนี่ยหมดในเรื่องของความเห็นผิดตรงนี้ นะ แต่ความถือว่าตัวตนเนี่ย มันคือปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ มันคือเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาตรงนั้นเนี่ยมันยังละไม่หมด ต้องใช้ปฏิปทาตัวนี้ นะแต่ตัวนี้เห็น ละความเห็น ผิดได้ทิฏฐิ ดังนั้นก็ต้องไปดูว่า สักกายทิฏฐินั้นพระโสดาบันที่แตะเนี่ยแตะคืออะไร มีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยงนี้เรียกว่าสัทธานุสารี นะ นี่ ดังนั้นนี้คือนิยามของ สักกายทิฏฐิว่า มีความเชื่อน้อมจิตไป ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง นี่แตะละแต่โสดาบันละ ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ เห็นนะ จิตเขาเนี่ยเข้าสู่สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง เห็นนะ เข้าสู่ภูมิแห่งสัพพบุรุษ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้ และคนคนนี้ไม่ควรที่จะตายก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผล นี่แหละเป็นนิยามศัพท์ของคำว่าสักกายทิฏฐิเลย นะ หรือทำหกประการคือตาหูจมูกลิ้นกายใจทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่งด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสารี คุณสมบัติเหมือนกัน เข้าใจไหม นี่แหละ
เจอศัพท์วิชาการเริ่มงงแล้ว
ประทิฏ ไม่มีอะไรวิชาการ มันคือตัวเราของเรา นะ ทิฏฐิคือความเห็นตรงๆนะสักกายะก็คือความถือว่าตัวตนในส่วนของความเห็น แค่นั้น